สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาอธิบายเรื่อง MIDI Button Status นะครับ ที่ MIDI บางรุ่นนะครับ จะมีค่าสถานะไฟบอก เมื่อเวลาเราเปิดใช้งานนะครับ ต่อมานะครับ เราจะเซต MIDI ตัวนี้นะครับ เป็นค่า preset ที่เราเซฟไว้ครับ เมื่อเราเลือก preset ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่าไฟค่าสถานะนั้นติดขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราทำการกดปุ่มที่เราเซตไว้นะครับ พอมันใช้งานค่าสถานะไฟนั้นก็จะเปลี่ยนสีครับ ทีนี้เราสามารถเซตค่าปุ่มนั้นได้นะครับ โดยไปที่ MIDI Shortcut เมื่อกี้นะครับ และเลือกที่ค่า Status ครับ และทำการเลือก Connect นะครับ ทีนี้เรามาเซตไฟนะครับ ผมจะตั้งไว้เป็นสีม่วงตัวนี้นะครับ และทีนี้ตอนที่มันไม่ต่อนะครับ ผมจะตั้งไว้เป็นสีแดงตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนที่เราไม่ได้ต่อนั้น จะขึ้นเป็นสีแดงครับ แต่เมื่อเราทำการคลิกไปที่ปุ่มแล้วนะครับ ตัวไฟสถานะก็จะเป็นสีม่วงครับ แบบนี้ครับ ขอบคุณครับ